One Day with CEO นะคะยังอยู่กับคุณสมสรรหันสพฤกษ์ค่ะเรามาพูดคุยถึงเรื่องราวของน้ำมันหล่อลื่นรวมถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆจากเครือซันสยามนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราก็ไปเดินดูโรงงานกันมาแล้วนะคะโรงงานก็ใหญ่โตแล้วก็มีทั้งในส่วนของ
ครับ
โอ อี เอ็ม ซึ่งไม่ได้ถ่ายมาแล้วก็มีในส่วนของ
ครับ
ซันสยามที่แตกลายไปเป็นหลายตัวแบรนด์อยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มถามท่านในส่วนของการจัดการระบบคลังสินค้าก่อนที่นี่มีการจัดการยังไงคะ
คลังคลังสินค้าเนี่ยเราจะเราใช้ระบบ first in first out
First in first out ยังไงคะ
เช่น เราผลิตออกมาแล้วเนี่ย อันไหนก่อนลูกค้าสั่งมาเราเอาอันนั้นออกไปก่อน
อืม
ถ้าไม่นั้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นบางแห่งเนี่ยถ้าไม่ทำระบบนี้เนี่ยของเก่าก็จะอยู่กับที่พอผลิตเติมของใหม่ก็จะออกไปเรื่อยๆฉะนั้นของที่เก่าเนี่ยมันก็จะเป็น
อ๋อ ค่ะ
ของที่นานเกินไปนานๆก็จะกลายเป็น
อืม
dead stock
ค่ะ
นะหรือ expire date ซึ่งจริงๆในน้ำมันเครื่องเนี่ย expire date มันนาน
ประมาณสักเท่าไหร่คะ
เออห้าปียังดีอยู่รับรองได้ ยกเว้นอากาศยาน
อือฮึ
ถ้าภาคพื้นดินเนี่ยห้าปีนี่ยังดีอยู่
แต่ยังไงการทำ first in first out ก็สำคัญในการจัดการคลังสินค้า
สำคัญครับ ครับเพราะโดยเฉพาะที่ first in first out นั่นสำเร็จรูปแต่ถ้า first in first out สำคัญมากที่สุดคือ additive พวกนี้จะ expire date ประมาณสองถึงสาม
อือฮึ
ปี
อือฮึ
อันนี้ต้องใช้ แต่พอ blend เสร็จแล้วเนี่ยมันจะไม่ expire
นะคะแต่ว่ายังมีส่วนของการตรวจรับ
นะครับ ตรวจรับ
สินค้าอีก
เช่น additive มาเราก็ตรวจว่า สภาพที่มาเนี่ย รั่วแตกซึมหรือเสื่อมสภาพหรือเปล่า คุณภาพเราจะด้อย
อืม
แม้แต่ base oil ที่เราใช้ก่อนที่จะโหลดเข้าไปในแท้ง
ค่ะ
storage tank เนี่ย เราก็จะตรวจเช็คว่ามีความข้นใสได้ไหม
อือฮึ
มีน้ำเจือ contaminate หรือเปล่า
ค่ะ
ในห้องแลบเราเนี่ยเราสามารถที่จะ test หนึ่งส่วนในล้านส่วน
อือฮึ
หนึ่ง พี พี เอ็ม
อ่าฮะ
trace ได้
ทรีตได้เลยตรงนั้น
test ได้เลยในห้องแลบเรา
อือฮึ
เราก็จะ reject
ก็คือมีทีมที่เชี่ยวชาญ
ก็มีห้องแลบอยู่ประจำก่อนที่จะโหลด พอโหลดเข้าไปในแท้งแล้วเนี่ยของเราจะสังเกตดูว่าจะไม่เหมือน โรงผลิตน้ำมันหล่อลื่นที่อื่น
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะอยู่กลางแดดกลางแจ้ง
อือฮึ
ฝนตกแดดออก และนอกจากนี้ไม่พอเราจะมีอยู่ในร่ม ในอาคาร เราจะมีตัวหนึ่งที่ดักความชื้น
อือฮึ
เพื่อให้สภาพ ไม่โดนแดดที่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
อ๋อเพราะว่าเรื่องของความชื้นก็สำคัญในการเก็บรักษาน้ำมันหล่อลื่นอยู่เหมือนกัน
นะครับ ความชื้นสำคัญถูกต้องครับ
อ่าฮะเห็นบอกว่าบางทีฝนตกกับฝนไม่ตกก็มีการนำเข้าที่แตกต่างกันด้วย
ครับเช่นท่อข้างในส่งเข้าไปข้างใน นะครับ
ถ้าฝนตกทำยังไงคะปกติแล้ว
ก็ ให้รถเข้ามาในอาคารแล้วก็ต่อท่อ
เพราะอย่างที่เราเห็นเบรกที่แล้วคือเป็นเป็นที่ร่มเลย
ครับ ใช่ครับเราจะมีท่อทั้งข้างนอกข้างใน น้ำมันแต่ละชนิดแต่ละท่อโดยไม่เจือปนกันเลยไม่นั้นจะ
อือฮึ
ปนเปื้อน
โหใส่ใจขนาดนั้นเลยเป็นเขาบอกว่าเป็น
ก็
blending tank แบบว่าแต่ละแทงก็จะเป็นแต่ละชนิดไปเลยไม่มีการปนเปื้อน
แต่ละแต่แต่ละชนิดครับเพราะว่าที่สาเหตุที่แยก blending tank อย่างนั้นเช่นบางตัวเนี่ย เคมีบางตัวจะไปอยู่อีกตัวหนึ่ง มันก็จะปนเปื้อน
อือฮึ
มันจะไม่เห็นผลทันทีแต่ในระยะเป็นปีๆต่อมาเนี่ย มันจะเสียหายกับลูกค้าเลยเราตัดปัญหาเรา
อืม
blend เช่น turbine กับไฮดรอลิก
ค่ะ
คนละแทงที่ blend กับน้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่อง
อืม อือฮึ
บางแห่งก็ไม่ได้ทำที่ blend เยอะ
ค่ะ
แต่เขาบอก ล้าง flushing แต่ถึงยังไงก็ไม่หมดหรอกครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยแยกกันตั้งแต่ต้นเลย
ก็เลยตัดปัญหาก็แยกตั้งแต่ต้นไปเลย
อ่าฮะ
นะครับ
นี่เป็นระบบการจัดการคลังสินค้าที่ใส่ใจทุกส่วนจริงๆเพราะว่าท่านเรียนด้านน้ำมันมาโดยตรงด้วย
ครับ
นะคะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือการมี จี พี เอส tracking ติดตามรถขนส่ง
ครับอันนั้นเอาไว้ service ลูกค้าเช่นลูกค้าถามว่า เมื่อไหร่เขาจะได้รับของ
อือฮึ
เราก็เปิดดูแล้วก็แจ้งเขาได้โดยประมาณ
อืม
ครับ
ก็คือเป็น real time ด้วย
real time ครับ
นอกจากนั้นคือเราเองก็น่าจะได้เช็คในส่วนของคนขับรถด้วยว่าขนของเป็นยังไงบ้าง
ขับ ขับเร็วหรือเปล่าถ้าเร็วเกินเกิน speed ก็จะสัญญาณบอก
อือฮึ ก็ถือว่าที่นี่ค่ะ
แม้แต่แม้แต่ จอดรถแล้วก็ติดเครื่องเปิดเราจะรู้หมด
อือฮึ
นะอยู่ที่ไหนเรา trace ได้หมด
ก็ลงทุนระบบการจัดการตั้งแต่ต้นเลยยอมที่จะเสียจำนวนเงินไปในช่วงแรก
ใช่ครับ ครับ เพื่อ service ลูกค้าที่ดีและก็คุณภาพและมอบส่งทันเวลา
ๆนะคะนี่คือระบบการจัดการของที่นี่แต่นอกจากนั้นค่ะเราจะมาคุยถึงเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคล
ใช่ ครับ
ซึ่งก็สำคัญเหมือนกันนะคะที่นี่มีบุคคลอยู่มากแค่ไหนคะตอนนี้
ถูกต้องครับ รวมแล้วก็ประมาณหกสิบคนครับ
ค่ะ
โดยประมาณนะครับ
ท่านมีวิธีการบริหารจัดการยังไงที่โดดเด่นคะ
ก็ตามขั้นตอนที่เรา ในองค์กรของเราเราจะใช้ระบบปกครองแบบครอบครัว
อือฮึ
แต่การทำงานต้องเป็นมืออาชีพ
ปกครองแบบครอบครัวแต่ต้องทำงานแบบมืออาชีพ
ครับ
อือฮึอธิบายนิดนึงค่ะ
ถ้าปกครองเอาของฝรั่งมาใช้เต็มตัวนั้นก็ไม่ไม่ได้ เราอยู่กันแบบครอบครัว เป็นกันเอง
อือฮึ
มีอะไรช่วยกันได้ แต่เวลาทำงาน ต้องทำงานเป็นระบบ เราจะไม่ปะปนกัน
อืม นะคะท่านดูแลลูกน้องหรือว่าเพื่อนเพื่อนร่วมงานของท่านยังไงบ้างคะที่เท่าที่เห็นมาสี่เดือนนี้
ผมรู้สึกเหมือนกับเป็น เป็นพ่อดูแลลูกอย่างเงี้ยครับในบริษัทนะครับ
เพราะว่าแบบ
เหมือนกับเป็นครอบครัวครับออฟฟิศก็จะเรียกว่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ที่นี่นอกจากนั้นเนี่ยยังใส่ใจในส่วนของสิ่งแวดล้อมด้วยนอกจากจะใส่ใจในเรื่องของบุคคล
ครับ ครับ
สิ่งแวดล้อมเราใส่ใจยังไงบ้างคะ
สิ่งแวดล้อมเช่นในห้องแลบเราเนี่ยมันมีไอระเหยขึ้นมาแล้วก็มีที่ดูดออกไปแล้วก็ใช้น้ำเนี่ย นำพวกนี้ลงมาเข้าใน เข้าไปแท้งทรีตออกมา
ค่ะ
แล้วน้ำต่างๆที่เหลือออกมาเราก็เอาไปเลี้ยงต้นไม้ยืนต้นแต่ไม่ใช่เอาไปเลี้ยงต้นไม้ที่มีผล
อืม ก็คือจะไม่ให้มา direct กับมนุษย์
ไม่ให้ครับเอาไปเลี้ยงต้นไม้ไปเลย
อ๋ออย่างที่เห็นภาพเดี๋ยวจะ insert ให้คุณผู้ชมดูนะคะคือเป็นภาพของ ความร่มรื่นของต้นไม้ของที่นี่
ใช่ครับมีมากและนอกจากนี้
ซึ่ง ค่ะ
มีหลากหลายสายพันธุ์ที่ต้นไม้หายากด้วย
อ๋อ
แล้วงานอดิเรกของเราก็คือแจกต้นไม้
แจกไม้ให้ใครคะ
ก็เวลาลูกค้าเราก็ดีพวกต่างชาติก็จะชอบมาก
อืม
เช่นยกตัวอย่างจันผาเนี่ย ผมแจกผมเพาะไปปีนึงก็ประมาณ สองพัน ต้น
ฮะ
นะแล้วก็เมื่อก่อนผมซื้อมาสี่ต้นก็ ห้าหมื่น บาท
ค่ะ
ตอนนี้ผมก็เพาะแจกเพลินเลย
นี่เหมือนเป็นงานอดิเรกของท่านเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็มีต้นอื่นๆที่เรามีอยู่ ในนี้จะมีจันหอมจันกระเพาะแม้แต่มะเกลือก็มี แต่แต่
อือฮึ
ตะเคียนทองอะไรก็มีเยอะแยะเลย
ก็เรียกว่าเป็นการใส่ใจจากอุปนิสัยของผู้บริหารก่อนเลยนะคะแล้วก็ตัวท่านเองเนี่ยขอพูดถึงนิดนึงท่านก็ยังเติม
ครับ ครับ
อี ยี่สิบ ด้วยซ้ำคือใส่ใจในทุกรายละเอียด
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตั้งแต่ตัวเองเป็นต้นเลยก็คือต้องดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลสังคม
ครับ ครับ
นอกจากนั้นมีเรื่องของ ซี เอส อาร์ ของที่นี่ด้วยมีการไปช่วยเหลือที่อื่นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็มี เราก็บริจาค แล้วก็เป็นสปอนเซอร์พวก ออฟโรดอะไรพวกนี้
อ่าฮะ
แล้วก็พวกเวลาเขามา เราก็ไปทำบุญที่วัด
อืม
เราไปทำลานหญ้าถมดินเอาต้นไม้ไปปลูก ที่ต้นไม้ที่เราปลูก เราก็ล้อมไปจ้างก็ล้อมต้นไม้แล้วไปปลูกที่วัดบ้านนาป่าพง
อืม
ตรงนี้ฮะใกล้ๆซึ่งอาจารย์คึกฤทธิ์ ท่านเป็นคนสอนท่านมาบรรยายธรรมให้กับพนักงานด้วย
ค่ะ
นะครับ
เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องเล็กซิ่งมานิดนึง
ก็เราก็ได้รับรางวัลเยอะจากการแข่งขันรถ เมื่อเราจะมีรถโฟล์ก เคยเป็น Best Record Thailand Best Record
เหรอคะ
รถเต่า สองพัน ซีซี
หมายถึง record ด้านขับเร็ว
ความเร็วความเร็ว
รถโฟล์กอะนะคะ
รถโฟล์ก
อืม
ประมาณ สิบเอ็ด วินาทีรถจอดอยู่เฉยๆวิ่งไป สี่ร้อย เมตรนะ สิบเอ็ด วินาที
ด้วยน้ำมันหล่อลื่นของเรา
มัน ลื่นของเรา แล้วก็ตอนที่สนามพีระหรืออะไรเราแข่ง จะเห็นด้วยว่าเราจะได้ถ้วยเยอะมาก แต่เพียง
เห็นบอกว่าได้เกือบทุกอาทิตย์เลย
ทุกอาทิตย์เลยครับ
ทุกอาทิตย์เลยนะคะ
ครับอาทิตย์
นอกจากจะมีในส่วนของรถโฟล์กนี่แข่งแข่งรถอะไรบ้างคะ
ได้แข่ง แข่งแข่งมีรถเก๋งรถวิบาก รถดีเซล
ทุกทุกอย่างเลย
ทุกรายการครับ
อ่ะนะคะ พูดถึงเรื่องมาตรฐานกันนิดนึง
ครับ
นำซันซอยเนี่ยไปให้กับนักแข่งรถให้กับช่างต่างๆในเล็กซิ่งเนี่ยแปลว่าเขายอมรับเราวงการยอมรับทางซันซอย
ยอมรับครับ ยอมรับ
เราดูแลมาตรฐานยังไงคะทำให้เขาสามารถแบบเชื่อใจเราได้ขนาดนี้
ก็ตอนแรกๆก็เขาก็ไม่เชื่อหรอกนะครับ ก็ให้ทำให้เขาดูให้เขาใช้
อือฮึ
ก็ทีเดียวได้ผล
อ๋อได้ลองใช้จริงเขาก็ยอมรับในเรา
นะครับ ได้ได้ลองใช้ เช่นบางแห่งมาบอกว่าเนี่ยน้ำมันโช้คมาจากต่างประเทศ ลิตรหนึ่งตั้งหลายพัน
อือฮึ
ผมก็ทำให้เขาแรกๆ แทบจะขอร้อง แทบจะกราบเลยให้ใช้
ให้ลองใช้หน่อยเถอะ
ใช่
นะคะ
ถ้าก็ใช้หลังจากใช้แล้วก็ที่เหลือที่เหลือก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาตามมาเอง
หลังๆเขาก็มาขอร้องว่าขอขอใช้ต่อหน่อยเถอะ
ถูกต้อง
<laughs> ใช่ไหมคะแต่ว่านอกจากนั้นมีมาตรฐานที่เป็นสากลด้วย
ถูกต้อง จริงๆเราขั้นต่ำต้องผ่านมาตรฐานสากล
อะไรบ้างคะ
เช่น เอ พี ไอ
อ่าฮะ
สูงอย่างนี้ และระบบผลิต เราต้องผ่าน
เอพีไอนี่เป็นเป็นตัวมาตรฐานของทางอเมริกัน
American Petroleum Institution
อืม
แล้วก็มีเกรด เรามีหลายเกรด นอกจากนี้เราก็บวกเคมีต่างๆ ที่เรารู้มา เราเรียนมา
อือฮึ
เราก็ใส่เข้าไปทำให้แตกต่างโดยสิ้นเชิง เช่นลดความร้อน
อืม
ลดการเสียดสีของเครื่องยนต์
อือฮึ
ถ้าถามว่าใช้ของตัวของเราบางตัวแล้วเนี่ย ประหยัดเชื้อเพลิง คนก็จะถามว่าแล้วรู้ยังไงประหยัดเชื้อเพลิง
ประหยัดเชื้อเพลิง
ก็ง่ายที่สุดครับ สมมุติว่าเราวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ค่ะ
ดูที่รอบของเครื่องยนต์
อ่าฮะ
อันเดิมเท่าไหร่ ใส่อันนี้ไปก็จะลดประมาณ สองถึงสามร้อย รอบต่อชั่วโมง แต่วิ่งที่สปีดเท่าเดิม ความเร็วเท่าเดิม
อืม สังเกตได้ง่ายแบบนี้
ครับ นั่นก็คือประหยัดเชื้อเพลิง นอกจากนี้แล้วเนี่ยเครื่องยนต์ทำงานน้อยลง การสึกหรอของเครื่องยนต์ก็จะน้อยลง
อือฮึ
นั่นคือสิ่งที่เราทำอยู่
นะคะอนาคตว่าสักเอ่อเมื่อเบรกที่แล้วเราพูดคุยถึงเรื่องของผลิตภัณฑ์กันไปแล้วยังมีการต่อยอดอนาคตของตัวผลิตภัณฑ์ออกไปเป็นลายอื่นๆบ้างไหมคะ
มีครับ
มองอะไรไว้คะตอนนี้
ก็ที่เราทำอยู่ก็ร่วมมือกับมหาลัยลาดกระบัง และก็ ไอ แท็บ
ค่ะ
ไอ แท็บ ก็สนับสนุนคือ สวทช เราเอาน้ำมันบริสุทธิ์ที่เราทำเนี่ย
อือฮึ
มาเป็นสารป้องกันแมลง
อืม
นะฮะ
ตัว base oil ที่ยังไม่ได้รวมกับอะไร
น้ำมันบริสุทธิ์
นำมากันแมลง
คนละชนิดกับที่เอามาทำ
อ๋อคนละชนิด
แล้วเรามาทำแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ฉีดไปที่ต้นไม้
อ๋อ
ครับ
ซึ่งอนาคตอาจจะอาจจะกลายเป็นผลิตภัณฑ์ของทางซันซอยเพิ่มเติมขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
ตอนนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว
ขายตามท้องตลาดหรือยังคะ
ยังฮะให้รับรองมาจากลาดกระบังกับไอ ไอแท็บก่อน
โอเคเดี๋ยวจะได้เห็นกัน
แต่ตอนนี้เราก็เทสเรียบร้อยแล้ว
นะคะถ้าพูดถึงผลิตภัณฑ์ตอนนี้เนี่ยฟังแล้วก็มีความสนใจอยากจะมาลองใช้ยี่ห้อซันซอยหรือส่วนใดก็ตามในซันสยาม
ครับ ครับ
หาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะตอนนี้
ก็บริษัทซันสยามเพราะส่วนใหญ่ที่แล้วเราเราขายตรงตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีเอเย่นต์บ้างแล้ว
อ๋อเริ่มมีเอเย่นต์บ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ตามศูนย์ให้บริการต่างๆรถยนต์อะไรเงี้ยมีไหมคะ
เอ่อยังน้อยมากอยู่แต่กำลังขยาย ตอนเริ่มแรกๆเริ่มเดิมทีเนี่ยเราอุตสาหกรรมเป็นหลัก
ขยาย อือฮึ
เราจะขายตรงไปที่ผู้ใช้ นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็เริ่มทำ small pack ออกมาบ้าง
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยเรามีน้ำมันหล่อลื่นของเราเนี่ยทุกชนิดเช่นยานยนต์
อือฮึ
อุตสาหกรรม ต่างๆและก็มีแปรรูปโลหะ
อ่าฮะ
แล้วก็มีสารเคลือบเครื่องยนต์ทรีทเมนต์ต่างๆรวมทั้งเติมในเชื้อเพลิง
ค่ะ อือฮึ
อันนี้เรามีหลายชนิดทีเดียว
อืมก็ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของเน้นอุตสาหกรรมเป็นหลักแต่ว่าตอนนี้เป็นต้นไปที่ผ่านมาด้วย
ใช่ครับ ทำมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
ก็จะเน้นในส่วนของ small pack มากขึ้นนะคะก็จะได้เห็นกัน
ใช่ครับ ใช่ครับตอน
นะคะแล้วก็ค่ะ
ตอนนี้ก็เริ่มกระจายบ้าง
ก็สำหรับตอนนี้ที่สนใจก็ลองเข้ามาติดต่อสอบถามกับทางซันสยามโดยตรงก่อนนะคะ
นะครับ ได้ ครับเลื่อนดูในเว็บไซต์เราก็ได้
ดูเว็บไซต์ก็ได้นะคะเว็บไซต์อะไรคะ
ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซันซอย ดอท คอม
นะคะก็ลองเข้าไปดูนะคะมีการส่งสินค้าให้อย่างที่บอกว่ามีรถรับส่งสินค้า
ครับ ใช่ครับ
ทำกันทุกวันแบบนี้ด้วยนะคะใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามาดูทั้งในภาคอุตสาหกรรมแล้วก็รวมถึงภาคที่เป็น
ใช่ครับ ครับ
small pack แบบเช่นยานยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์ก็สามารถเหมือนกันนะคะแต่ว่ายังไม่คุยกับท่านแค่นี้ในเบรกหน้าจะมาคุยเรื่องของชีวิตของท่านต้องบอกว่า
ใช่ ใช่ครับใช่ ครับ
ยี่สิบ กว่าปีอยู่แต่ในวงการน้ำมันมาแทบจะตลอดเหมือนกัน อยู่คลุกคลี
ก็ อยู่มาน้ำมันก็ ยี่สิบแปดปี
ยี่สิบแปด ปีนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมาถามคำถามนึงค่ะคุณผู้ชมที่หลายท่านเนี่ยตอนนี้กำลังมีความสงสัยกันอยู่มากนั่นคือเรื่องของราคาน้ำมันนะคะที่มีการลดราคาลงมาเทียบกับราคาของแก๊สโซฮอล์ต่างๆแล้วเนี่ยราคาใกล้เคียงกันมากก็มีคำถามฝากถามเข้ามาว่า
ครับ
ถ้านำตัวเบนซินตัวใหม่ที่ราคาถูกกว่าเนี่ยไปใส่ผสมแก๊สโซฮอล์เนี่ยจะมีปัญหากับตัวของเครื่องยนต์ไหมแล้วความแตกต่างของแก๊สโซฮอล์กับตัวเบนซินเนี่ยมันต่างกันยังไงอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำมันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดคุยถึงประวัติส่วนตัวรวมถึงมีคำตอบเรื่องนี้ให้กับคุณผู้ชมด้วยค่ะ
ความชำนาญเนี่ยเรียนรู้ได้ แต่สิ่งที่ชอบเนี่ย ต้องถามตัวเองว่าชอบหรือเปล่า
อือฮึ
นะอย่า อย่าฝืนใจตัวเอง